เอามา
ถึงมันจะใช้ไม่ได้แต่ก็มันเผื่อมันได้
มีแบตอยู่
ไปเหรอ มันก็ไม่ไกลเนาะมานี่ก็ไม่ไกลเนาะพูดถึงอ่ะ
20 กว่าโล
อืม
บอกว่าดูในกล้องสี
ประมาณ
จะจืดนิดนึงนะคะว่าของจริงอะ
25โลได้ยัง
สีจะเข้มกว่านี้เยอะ
โอ้โห
ไปปางขามป้อม
ไม่อยากขี่มอเตอร์ไซค์มาเลยอย่างเงี้ย
อืม
ไอ้รถมันวิ่งไปข้างหน้าแล้วขี่มอเตอร์ไซค์ตามเนี่ย
มัน
มันแดงมากเลย
หัวแดงไม่ต้องไปยอมเลย
โอ้โห ไม่กล้าขับแรงเดี๋ยวข้างหลังแดงหมดนะ
มอไซค์ข้างหลังมาแล้วไม่มีแล้วใช่ไหม
ไม่มี ไอ้ของของเราที่อยู่ข้างหลังไง
อ๋อของเราใช่ไหม ปิว
แดงแป๊ดเลยเนี่ย
แล้วแปลงแค่จะอี้น่ะแปลงแค่อี้น่ะถ้าเฮาอยากให้มันพวกก็คือเอาเสาเหล็กเนาะน้องเนาะเสาเหล็กแล้วก็ใส่เครื่องอุปกรณ์เหล็กหมดแล้วใจแผ่นนั่นน่ะสมาร์ทแผ่นนั่นน่ะอย่างเนาะหนาสัก10 มิลน่ะ เนี่ยอย่างบ้านหน้านั่นน่ะ โอ้ยอีนี่กุ้มเจ็นแล้วมันต้องได้นี่ ถ้าว่าชอบ
เอาโค้งนั่นเฉยๆพอหน้าเปลี่ยนหลังคากับเปลี่ยน
อืม อืมอัน
หลังคา
นี้มันจะมีหลังคาที่มันแปลงแข็งจำแปลงจันๆไปเหมือนได้อ่ะ
มันลงทุนนักมันก็นั่นแหละกัน
อืม ก็ยากกำน้อยก็ยากกำสองอันสามอันน่ะมันต้องเนี่ยพบพับทีเดียวอะ ทางไปอะไรนั่น
มอเคียงดาว อะไรสักอย่าง ผามออีก
น่าเคยมาทางเพศแล้วกัน
ผามอเชียงดาว
เคยขึ้นนี่ล่ะ
เคยมาม่อนกับ
มอไซค์นี่นะ
เออมอไซค์แต่มาปุ๊บ
อ๋อแต่มารถใหญ่กับอบตกัน
มารถใหญ่ รถอบตนะกะ
แถวนี้ชื้น
ขับไปจนถึงแท้งน้ำเลยแล้วก็เลี้ยวซ้าย
ๆ ดูจากวิดีโอมาแล้วเรียบร้อย
พอแล้วมั้งไอวิดีโอ
ดูเส้นทางซะก่อน Nuchratree ให้ หายถึงแท่นน้ำเลยไหม จะถึงแท่นน้ำอยู่แล้ว
เปิ้นจะมาขึ้นมาอยู่ไกลกันเนาะน่าจะไปอยู่ตรงหลุมๆมองเนาะ
คนชาวเขาอ่ะ คนจะยากอยู่เนี่ย จะเป็นอพยพมาจากไหนไม่รู้อ่ะ
เอออ๋อเข้าใจ
มีที่อยู่ก็ต้องมา
เอออยู่บนดอย
ตั้งรักปักฐานอยู่บนดอยก่อนเองอ่ะ
อ๋อมีตังมีตังอย่างเราก็
อืม เจ้ามันจะคนบ้านแถวบ้านเฮาหรอก
เจวันเขาอยู่หลัง
ป๊อกไอ้นี่นะทางนะป๊อกนะเดี๋ยวล้อตกไอ้ลงร่องเนี่ยขึ้นลำบาก
ไม่ลงหรอก เราขึ้นตามร่อง
โอ้รถสวนอย่างเดียว
โอ้ยฝนตกมาไม่ได้หรอกแบบเนี้ยอย่าให้ดีขนาดไหนก็ไม่ได้หรอกเอาลงยังไงอะติดเลย
ต้องรอแห้งก่อนไง
ไม่ได้หรอก
ตกก็รอแห้ง
ก็ดูล้อรถเขาสิดูล้อรถรอยเก่าเขาดิ
เออ
เป็นร่องเลยอ่ะ
ทางไหนอายาลืมไปแล้วขึ้นนี้
มีลูกศรไปยังไป
เดี๋ยวอ่านดู
เดี๋ยวอย่าเพิ่งขึ้น
อ๋อนี่ไปปาง
ขึ้น
นะ
ปะก้อยอยู่หลุมเฮ้ยเออเบิ้นเขาแว่เนี่ยเบิ้นเขาไปบ้านนบอนเนี่ยนี่
บ้านป่าปะโกยอยู่ข้างล่างข้างล่าง
เนี่ยแทงน้ำอยู่ตรงนี้นะครัว
อ๋อป่าปะโกยอยู่ลุ่มพุ่น
เออปางปะ
แทง
อ๋อเดี๋ยว
ก้อยอยู่
น้ำน่าจะอยู่ตรงเนี้ย
เอามาว่า
เออ นี่อันนี้เขาไปปางคำป้อมนี่
เจอป่ะแทงน้ำไม่เจอไปอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ ยังไม่ถึง
ไปอีก อันนี้เขาไปปางคำป้อม
แทงน้ำเลี้ยวซ้ายอีก
เป็นปางปะก้อยบ้านนาบอนน่ะไปปางปะก้อยน่ะ
ปางขามป้อมมันอยู่เวียงป่าเป้านะยา
โอเค
แทงน้ำอยู่ด้านหน้าไม่ใช่
โอ้โหถ้าฝนตกนี่ไม่เหลือเนี่ยไม่เหลือ
โอ้
ไม่เหลือ
โยกนะ
<laughs> ไม่เหลือ
ระวังไอ้นี่ไม้ขูดรถ
โยกโยกโยกเข้าไปให้มันโลก
มัน พื้นมันไม่ได้แข็งเลยนะ
จ้า
มึนหัวเลยลูก
เอาอันนี้
หรือว่าไง
เอา
เป็นไรอย่าก้ม
ไป
ดมยาดมไหม
ยังไม่ใช่ยังไม่ถึง
ยังไม่ใช่ไปนั่นแหละ
เอาเนี่ย เมื่อยแล้วนะ
กลัว
ก็พอดี